ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำกันในวันนี้เป็นอาหารฝรั่ง
ใช่
ฝรั่ง
ฝรั่งหน่อยนะเพราะว่าเห็นขนมปังตั้งอยู่ขนาดนี้เต็มไปหมดเลยก็น่าจะรู้เมื่อก่อนในขนมปังอย่างนี้นะอ้อเวลาจะกินกันจริงๆต้องสั่งอร่อยจริงๆต้องสั่งจากเมืองนอก
ครับ ใช่ครับ
การอบขนมปังที่อร่อยจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่อุณหภูมิพูดตรงๆอุณหภูมิ ภายนอก
โอ้แล้วกว่าจะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิด 16 องศา
แต่
20 องศาอะไรพวกนี้มันจะทำให้อร่อยแต่เดี๋ยวนี้พอคนไทยมาทำแล้วก็รู้จักวิธีการมันก็จะมีห้อง คุมอุณหภูมิ
เหมือนต่างประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ห้องคุณ
เหมือน
แต่แน่หนูอยู่ใกล้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หนวกหู
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขนมปัง
โอ้โห นางสาร
อ๋อปังดัง
โหนางสารงั้นไม่เป็นไรงั้นวันนี้ไม่ต้องกินไม่ต้องกินเนี่ยนางสารนะฮะก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยมันทำได้ดีขึ้นจะมีขนมปังมากมายหลายหลากด้วยกันในประเทศเดี๋ยวนี้เป็นขนมปังฝรั่งเศส
ครับ
เพราะว่าเรารู้จัก ครัวซองนี้เมื่อก่อนคนไทยก็ไม่ค่อยได้ทานเดี๋ยวนี้ก็ทานกันเยอะ
เยอะมากเดี๋ยวนี้
บาเก็ตนี่คนไทยก็ไม่ทานเดี๋ยวนี้ก็ทานเพราะมันแข็งมากเมื่อก่อนเอามาตีหัวกันตายเลยนะฮะ
ใช่
ใช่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 
มีคดีได้เลยนะฮะบาเก็ตเนี่ยตีหัวตายได้
แต่ครัวซองในตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ที่นิยมมันสุดๆเลยนะ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนอกจากขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ที่ฮิตมากๆอย่างในเมืองไทยก็คือขนมปังญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอ้โหญี่ปุ่นตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะขนมปังญี่ปุ่นที่ว่าทำไมมันนุ่มขนาดนั้นทำไมมันดีขนาดนี้แต่ที่คนไทยก็พยายามนะครับทำกันใหม่ๆเนี่ยอย่างที่คุณอ้อถืออยู่เนี่ยนี่
นี่ฟักทองเหรอฮะ
หายากไม่ใช่ขนมปังนี่ขนมปัง
ไม่ใช่ฟักทองขนมปังฮะ อันนี้คนไทยทำทั้งนั้นนะฮะ
เออ
คนไทยทำได้แล้ว
โหแต่ก่อนกว่าจะได้กินนะพวกนี้ยากเย็นมาก
ฮะ
ต้องไปกินเมืองนอกอย่างเดียวเลย
ร้านที่ทำนี่ชื่อร้านว่า Best Bakery Products นะครับร้านนี้เนี่ยจะทำและก็จะสอนเราในวันนี้คือ
ครับ
เป็นครัวซองแต่ว่าเป็นซอสเซสเป็นซอสเซสครัวซอง
เป็น ซอสเซจ
ครับ
เอาซอสเซสใส่เข้าไปในครัวซองเนี่ย
ครับ
ว่าเขาทำกันอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกนกวรรณเขื่องกลางจากร้าน Best Bakery Products ครับ
เชิญครับคุณอู๋ครับสวัสดีครับคุณอู๋เชิญครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะคะอุขา Best Bakery Products เนี่ยทำขนมปังเองป่ะคะ
ทำเองค่ะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมไอ้ที่โชว์นี่ซื้อเข้ามาหรือทำคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะที่บริษัททำเองค่ะ
ทำเองจริงๆงั้นแสดงว่าเราก็มีเครื่องมีอะไรทำอย่างที่พูด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างแล้วเมื่อกี้ที่อาพูดออกไปนะถูกต้องไหมว่าจริงๆการทำขนมปังจะอร่อยได้เวลาที่เราปล่อยให้มันฟูเราต้องควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ เมื่อก่อนเราทำยังไงก็จะอร่อยสู้ฝรั่งไม่ได้นะถ้าห้องไม่ได้ควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ อ่า
อ๋อเพราะเครื่องไม้เครื่องมือสมัยก่อนมันไม่ขนาดนี้เนาะ
เครื่องไม้เครื่องมือมันมีฮะแต่เทคนิค
แต่ห้องควบคุมอุณหภูมิใช่ไหมฮะ
อ๋อเทคนิค
ใช่ห้องควบคุม
อันนี้ของคุณพี่ของพี่อุ๊หมดเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ซื้อมาค่ะเราทำเองค่ะ
อันนี้พี่อุ๊ทำเองแต่อันนี้ที่มาชิมเนี่ยซื้อมา
ไม่ค่ะเราทำเองเช่น
ดีมาก
เขาทำเองหมด
กันค่ะ
อันนี้ดีมากฮะอันนี้ไปซื้อเข้ามาค่ะ
เลย
จะมาขายส่งอะไม่ใช่ ทำเองหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆอะเราก็เลยบอกท่านผู้ชมได้ทราบไว้นิดหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้ของคนไทยทำดีๆมีฮะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าท่านจะรู้จักหรือเปล่าว่าที่ไหนอย่างไรเบเกอรี่ต่างๆที่เราเห็นกันเบเกอรี่ที่มีชื่อเสียงตามถนนต่างๆเขาก็ทำกันเองนะฮะเดี๋ยวนี้คนทำขนมปังเองกันเยอะมาก
ครับ
เยอะมาก
นะฮะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เยอะมาก แต่ว่า Best Bakery Products อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตรงถนนบางนาตราดค่ะบางนาตราดซอย35ค่ะ
ครับ
ใหญ่ๆเลยสังเกตหลักก็คือจะมีโชว์รูมเบนซ์นะคะอยู่ด้านหน้าแล้วเราก็อยู่ในซอยค่ะ
เราขายอะไรที่นั่นครับ
ที่นั่นเราจะผลิตในส่วนของตัว product พวกเนี้ยค่ะพวกตัว bread ตัวบาเกตตัว multigrain แล้วก็ตัวครัวซองต่างๆเนี่ยค่ะ
เราขายส่งด้วยถูกต้องไหมครับนั่นล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
Best Bakery Products คือขายขนมปังเนี่ยแหละครับแต่เขาขายส่ง
ขายส่ง
ขายส่ง
บาง
อืม
ด้วย
ที่เขาขี้เกียจทำเขาก็มาซื้อไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นแซนด์วิชเป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นอะไรแล้วแต่ต้องใช้ขนมปัง
ครับ ก็แล้วแต่แต่ก็คือขนมปังออกจากที่เนี่ย
ใช
ใช่ใช่
่ใช่ค่ะ
สบายสบาย
แต่อันนี้วันนี้เขาจะมาสอนสิ่งที่เรียกว่าซอสเซสครัวซอง
ครับ
ครับ
เขาทำกันอย่างไร ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วและอยากจะทำไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจาก
นำแป้งสาลีค่ะ7,600กรัมค่ะ
7,600 กรัม
ค่ะผสมด้วยน้ำตาลทราย300กรัมค่ะ
300 กรัม
ผสมด้วยนมผง150กรัมค่ะ
ครับ 50 กรัม
และตามด้วย Bread Improver 76กรัมค่ะ
Bread Improver
ค่ะตามด้วยเกลือ130กรัมค่ะ
ครับ เราบอกละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะตามด้วยยีสต์อีก150กรัมค่ะ
อีก 150
และด้วยไข่ไก่อีก340กรัมค่ะ
340 กรัม
แล้วก็น้ำเปล่าอีก4ลิตรค่ะ
น้ำเปล่าอีก4ลิตรเป็นน้ำเย็นนะครับ
ใช่ค่ะน้ำเย็นค่ะ
ต้องเป็นน้ำเย็นนะครับอีก4ลิตร แล้วก็เอามา
ค่ะตีให้เข้ากันค่ะ
ตีให้เข้ากัน
นวดก็คือช้า3นาทีเร็ว4นาทีนะคะ
วิธีนวดนะท่านผู้ชมฟังดีๆนะทำขนมปังต้องแบบนี้นะช้า3เร็ว4
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาแบ่งเป็นก้อนๆค่ะแล้วก็พักไว้อะครึ่งชั่วโมงก็คือ30นาที
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็นำไปรีดค่ะ
พักไว้มันจะฟูขึ้นใช่ไหมครับเอาไปรีด
ใช่ใช่ค่ะแล้วนำไปเข้าเครื่องรีด
เข้าไปรีด
รีดเสร็จแล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้ฟรีซอีก30นาทีค่ะ
เอาไปแช่ในตู้ฟรีซนะไม่ใช่ตู้เย็นนะฮะตู้ฟรีซเลยนะครับอีก30นาทีนะครับ
ค่ะ ค่ะเพื่อให้แป้งเซ็ตตัว
ครับ
พอแป้งเซ็ตตัวแล้วใช่ไหมคะก็นำมารีดกับเนยแผ่นค่ะเนยสดค่ะ
ครับ เนยสด
ค่ะ
เป็นเนยแผ่นเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็นำไปรีดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอามา รีดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้เนยกับ
เนื้อ
แป้งมันเข้ากัน
ใช่ค่ะ
นี่ครับรีดไปเรื่อยๆจะได้ความหนาที่ต้องการพับแล้วพับอีกนะครับทั้งหมดกี่ทีอะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณเรารีดจนกว่า
เนยกับแป้งจะเข้ากัน
เนยจะเข้ากันใช่ค่ะหลังจากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นอีก3-5ชั่วโมงค่ะ
ครับผม เอาไปไว้พักในตู้เย็นอีก 3-5 ชั่วโมงนะครับ หลังจาก 3-5 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ยตัวเชฟก็จะดูเองว่า3ชั่วโมงใช้ได้หรือยัง4หรือเปล่าหรือ5เขาจะรู้พอรู้เสร็จเอาออกมารีดอีก
ค่ะ มารีดอีกค่ะ
ครับ
รีดให้เป็นแผ่นบางเลยค่ะ
ครับคราวนี้เพราะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วรีดให้เป็นแผ่นบางเพื่อจะใช้งานตัดแป้งเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้ว ค่ะ
มีเครื่องตัดมันจะเท่ากันหมดครับตัดเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วทาด้วยไข่ไก่ค่ะ
แล้วก็เอาไข่ไก่ทา เป็นไข่ไก่ที่เป็นตัวประสานนะท่านผู้ชมเป็นตัวเชื่อมเอาซอสเซจมา
ค่ะ มาพันกับตัว sausage
พันครับเนี่ยไข่ไก่มันจะช่วยฮะให้มันติดนะครับ พันกับซอสแล้วก็เอาผง
พาร์มาซานชีสค่ะ
พาร์เมซานชีสนะครับ
ผสมกับผงกะหรี่ค่ะ
เอาไปคลุกครับเอาไปอร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้ฮะพาร์เมซานชีสดีไม่ดีอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะถ้าพาร์เมซานชีสดีๆเลยหอมมากเอาเข้าตู้อบ
อืม
proof นานประมาณ
1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมงในตู้อบ proof นะครับ
ค่ะ
มันจะแห้งได้ที่เลย
ค่ะแล้วก็นำเข้าตู้
เอาไปอบจริงๆแล้วครับอบกับไฟ180 องศาในเวลาประมาณ
15 นาทีเท่านั้นค่ะ
15 นาทีครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
โอ้
เรียบร้อยค่ะ
ออกมาเป็นแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการครับซอสเซสครัวซองครับ
โอ้
เราดูเหมือนน่าจะง่ายเนาะกินง่ายนะ
ใช่ครับ
คือหยิบมาก็แกะกัดเคี้ยวเข้าปากแต่โอ้โหวิธีการทำไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายไม่พอฮะสัดส่วนที่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้เป็นสัดส่วนแท้จริงที่เอามาบอกกันไม่ได้หลอก
ครับ
คุณสังเกตไหม760ไอ้นั่นไอ้นี่เท่านั้นไข่เท่านั้นไข่ไม่ได้บอกเป็นลูกด้วยนะฮะ
ร้อยกว่าร้อยกว่า เป็นกรัม
บอกเป็นกรัม
บอกเป็นกรัมเพราะฉะนั้นจริงๆกระบวนการในทำขนมปังในการทำซอสในการทำครัวซองแบบมันไม่ง่ายเลย
ใช่
โอ้โห
กระบวนการและที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่เชฟที่ดูด้วยว่าความจริงที่บอกเข้าตู้อบ15 นาทีบางทีไม่ถึงนะครับบางที 12-13 นาทีเมื่อสีมันได้ใช้ได้แล้วเอาออกก็เลย
มันเป็นประสบการณ์
บางที 15 ก็ยังไม่ได้นะครับ
อืม
มันอยู่ที่อากาศวันนั้นเป็นอย่างไร
ครับ
และอยู่ที่แป้งวันนั้นฟูไม่ฟูขนมปังอร่อยไม่อร่อยมันจึงขึ้นอยู่กับ factor เยอะแยะมาก
โอ้โห
factor ที่สำคัญที่สุดความชำนาญ ความชำนาญ
ใช่
เขารู้ไงเขาดูแล้วเขารู้เลย
ถูกต้องเหมือนผมดูคุณนี่ปั๊บแล้วผมรู้ทันทีเลย
ว่า
ว่า
โอ้ไอ้นี่เลวแน่นอน
ว่าไม่ใช่ครับผม
ไอ้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเข้าใจยังฮะ
เข้าใจฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะทำอาหารให้อร่อยทุกคนไม่ใช่แต่ขนมปังไม่ว่าอะไรก็ตามความชำนาญสำคัญมาก ลองทำดู แล้วท่านจะรู้ อะไรก็ตามที่เห็นทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดจากการลองทำ <laughs> ท่านจะไม่มีวันรู้เลย
ใช่ครับ
มันต้องเป็นอย่างนั้น
เนี่ยกว่าจะได้มา
ซอสเซจที่ใช้ ซอสเซจที่ใช้
ค่ะ
ไส้กรอกก็อยู่ที่เลือกอีก
ไส้กรอก
ใช่ค่ะใช่
ซอสเซจไส้กรอกเนี่ย มีระดับเรียกว่าระดับได้ไหมได้ไหมได้ใช่ไหม
ได้มีหลายคุณภาพอ่ะ
คุณภาพ
มีหลายเกรดหลายเกรด
มีหลายคุณภาพ
และเกรดคือระดับอันเดียวกันคือราคาแพงแตกต่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
ฮะ
ใช่เนยที่ใช้อย่างนี้ด้วยค่ะ
ถ้าเป็น German sausage เป็นอย่างดีเลยแพงสุดๆแต่ว่าถ้าจะขายร้านธรรมดาก็อีกเรื่องหนึ่งไล่ไล่
ค่ะ
ครับครับ
กันไปเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าจะทำยังไง
มา
ครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว นี่ครับ ออกมามันเป็นแบบนี้
กลิ่นมันหอมทะลุหน้ากากมากเลยอ่ะ
นี่ครับ เป็นอย่างนี้ แต่นี้แล้วแต่ชอบไม่ชอบ มันอยู่ที่คนชอบไม่ชอบ
ตัวพาเมซานชีสอะเนาะ เนาะมันหอมแบบ
บอกก่อนเลยนะครับว่าซอสเซจอร่อยมาก
ไส้กรอกอร่อยเหลือเกิน
ใช่ไส้กรอกอร่อยมาก
โหนี่คุณตั้งใจทำให้ผมใช่ไหมครับเนี่ย
เราตั้งใจทำให้ลูกค้าด้วยค่ะ
เลยฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ที่ร้านขายก็ใช้อันนี้เหรอพี่
ใช่อะไรนะคะ
ที่ร้านขายก็
ซอสเสร็จอย่างนี้คุณขายได้เหรอฮะ
ขายได้ค่ะ
มันก็จะมีลูกค้าอีกแบบนะที่จะยอมจ่ายตังค์สั่งของขนาดเนี้ย
โทษนะฮะ ซอสเสร็จคุณดีจริงๆฮะ
อร่อยมาก
ดีมาก
ตัวซอสเสร็จที่ นี่ฮะ ดูครัวซองข้างในอย่างนี้
นุ่มมากนะข้างในอ่ะ
นุ่มครับ
ข้างในนุ่ม
แล้วพาร์เมซานชีสของเขาที่ใส่ลงไปนะฮะ ในจำนวนที่โอเคฮะมันเลยหอม
หอม
แต่ของพวกนี้เวลาที่ไปกินที่ร้านเบเกอรี่จริงๆ แล้วท่านเอากลับไปบ้านท่านต้องเอาไปเข้าเตาติ้งนะฮะ ไม่ใช่เตาไมโครเวฟนะครับ
ไม่ใช่ค่ะเตา
ต้อง
เตาติ้ง
ติง
เตาติ้งเรียกเตาติ้งไอ
เนี่ย
เตาติง
เตา
เป็นเตาอบเนี่ย
ใช่ค่ะ
อบร้อนนะฮะ จะยิ่งอร่อยมากๆอร่อยจริงท่านผู้ชมอร่อยจริงๆฮะไม่ได้
โอ้อร่อย
อร่อยอร่อย
พูดเล่นไอ้ซอสเสร็จนี่ ขออีกทีครับ
ครับ
ทนไม่ไหวครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกนกวรรณขอขอบคุณร้าน Best Bakery Products ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ทำจริงให้ตั้งใจ
ครับ
โอกาสมันมีอยู่แล้ว ลูกค้าเขาจะรับรู้ได้และการรับรู้คนเดี๋ยวนี้นะฮะเพิ่มขึ้นทุกวัน เพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะว่าคนทำแต่ของดีๆของอร่อยๆมาแข่งกัน
ใช่ครับ
ไม่มีใครโดนหลอกอีก
คือมัน
ไม่มีใครสามารถพูดว่าก็มันก็แค่นี้ได้อีกแล้ว
ในตลาดมันแข่งขันก็ด้วยคุณภาพ
สูง สูงมาก อยากจะได้กระบองเพชรดีๆ ไปที่อื่นเลย
ของเขา
เอามาที่นี่ได้อ๋อมันต้องแข่งขันอ่ะ
สวนสนุกแคคตัส
ครับ
ทุกอย่างมันต้องแข่งขันเอาของดีมาเถอะครับเอาของดีมา ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ตามชมรายการเราวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เป็นเรื่องราวที่อยู่ในกระแสและความสนใจเรื่อยเรื่องราวเกี่ยวกับกระชายขาว
กระชายขาว
สรรพคุณเนี่ยเขาช่วยต้านพวกอาการหวัดแก้วิงเวียนศีรษะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้
บาร์บีคิว pork ribs ครับ
ซอสเนี่ยคือเป็นซอสบาร์บีคิวที่เป็นไม้ตายของเขาเลยนะ
ใช่ค่ะ อาหารฝรั่งนะคุณผู้ชมแต่บอกได้เลยว่าถึงใจถูกใจ
ของเขาดีจริงๆ
รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
สุดยอด